สวัสดีค่ะ ในทุกวันนี้เทคโนโลยีในการติดตามโทรศัพท์ที่หายไปเนี่ยก็พัฒนาไปมากนะคะ ถ้าเครื่องหายก็ยังติดตามได้ว่ามือถือของเราเนี่ยเดินทางไปที่ไหน แถมยังมีระบบล็อกเครื่อง ไม่ให้คนที่เอาเครื่องไปสามารถเข้าใช้เครื่องได้ จะลบข้อมูลทั้งหมดในเครื่องก็ยังได้อีกต่างหากค่ะ ฟังดูเหมือนจะปลอดภัยนะคะ แต่ก็ยังมีกระบวนการหลอกซ้ำซ้อน เอาเครื่องไปได้ก็ยังมาหลอกซ้ำเอารหัสผ่านไปอีก เรื่องราวจะเป็นยังไง มาดูค่ะ เหตุการณ์นี้ก็มีผู้มาแชร์ให้ฟังไว้ทาง Facebook นะคะ ว่าโดนล้วงกระเป๋าเอา iPhone ไป แต่มือถือที่ถูกล้วงไปได้น่ะมีการตั้งค่าเปิดใช้งาน Find My iPhone เอาไว้ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้สามารถติดตามตำแหน่งเครื่อง iPhone ของเราได้ ดูจากแผนที่ได้ว่ามือถือเราอยู่ที่ไหน ซึ่งถ้าเครื่องปิดอยู่ เราก็จะได้ตำแหน่งล่าสุดก่อนเครื่องปิด และเมื่อเปิดเครื่องอีกที ระบบก็จะแจ้งตำแหน่งล่าสุดต่อไปนะคะ แต่นอกจาก Find My iPhone แล้วผู้ใช้ iPhone ท่านนี้ยังลงทะเบียน iCloud Activation Lock เอาไว้อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการล็อกเครื่องอีกชั้นหนึ่ง คนที่เอาเครื่องนี้ไป ถ้าทำการรีเซ็ตหรือว่าล้างเครื่องเพื่อที่ใช้งานใหม่ ก็ต้องใช้รหัสล็อกอินเดิมของเครื่องนี้เท่านั้น ไม่งั้นจะเข้าใช้งานเครื่องไม่ได้อีกเลยค่ะ ล็อก 2 ชั้นแบบนี้น่าจะปลอดภัย แต่เรื่องราวมาเข้มข้นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ในขณะที่เจ้าของเครื่องกำลังติดตามว่ามือถือที่โดนขโมยนั้นไปอยู่ตรงไหนด้วย Find My iPhone จู่ๆก็มี SMS ที่ดูเหมือนจะมาจาก Apple แจ้งมาว่า โทรศัพท์มีการใช้งานในเขตกรุงเทพ แล้วก็ให้กรอก username และ password ของ iCloud เพื่อที่จะเข้าตรวจสอบตำแหน่งอีกครั้งว่าอยู่หนใด เมื่อเจ้าของเครื่องหลงเชื่อก็กรอกรหัสเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็เงียบกริบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่า หลังจากนั้นก็ติดตามมือถือของตัวเองว่าอยู่ที่ไหนด้วย Find My iPhone ไม่ได้อีกแล้วค่ะ พอมือถือหายสาบสูญเริ่มจะรู้ตัวแล้วล่ะค่ะ ว่างานนี้คงโดนโจรหลอกซ้อนแผนเขาให้แล้ว แล้ว SMS ที่ส่งมาปลอมแง่แง่ปลอมยังไง ใครส่งมามาดูค่ะ ย้อนกลับไปดู SMS ที่ส่งมาอีกครั้งกันค่ะ รู้ได้ยังไงว่าปลอม ถ้าไปสอบถาม iStudio เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าบริการของ Apple จะไม่มีการส่ง SMS มาให้กรอกรหัสแบบนี้นะคะ ดังนั้น SMS ที่ได้ก็คือโจรที่ขโมยเครื่องเราไปนั่นแหละค่ะ ส่งมาหลอกเพื่อจะเอา username password ของ iCloud จากเราไปเข้าล็อกอิน แล้วก็จัดการบัญชี iCloud ดุจดังว่าเป็นเจ้าของตัวจริง แล้วก็จัดการปลดล็อกเครื่องที่โจรขโมยได้นั้นออกจากการติดตามไงล่ะคะ นี่ก็เลยทำให้เจ้าของตามต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ให้สังเกตดูที่ลิงก์นะคะ จะเห็นว่าเป็น findmyiphone.asia ซึ่งไม่ใช่เว็บของ Apple ซึ่งถ้าเป็นของจริงเนี่ยจะต้องเป็น icloud.com เท่านั้นค่ะ จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่า ขนาดระมัดระวังป้องกันไว้ 2 ชั้นแบบนี้แล้ว ก็ยังอาจพลาดพลั้งโดนโจรซ้อนแผนแบบนี้ได้ค่ะ ดังนั้นก็ต้องเก็บรักษาโทรศัพท์มือถือของเราไว้กับตัวให้ดี อย่าให้ใครมาล้วงไปได้นะคะ แต่ถ้าใคร iPhone หาย แล้วก็ได้รับ SMS มาแบบนี้ ก็ให้พึงระลึกไว้ก่อนนะคะว่าเนี่ยของปลอม อย่าได้ไปกรอกอะไรให้ใครไปค่ะ และไม่ใช่แค่ SMS นะคะ ยังมีการหลอกลวงในรูปแบบส่งมาทางเว็บไซต์ก็ได้ ที่เรียกกันว่า phishing นะคะ ดังนั้นก่อนจะกรอกอะไร รหัส username password ลงไป ก็ขอให้ดูกันให้ดีๆว่าของจริงหรือของปลอมค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9